นี่ครับ ประเดิมหลังแรกเลยครับพี่น้อง โอ้ ใสงามอยู่ครับ ใสงามอยู่ ใสงามอยู่ ฮึ ปลาหยังนี่ ปลานิล โอ้ย ปลานิลครับ อู้ ปลาหยังมั่งหัน อู้ ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ มาจากไหนเนาะ ปลาดุกครับนี่ อุ้ย หลุด สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดอีกครับ มาหมายเก่าหมายเดิมแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่คนละฝั่งครับ พูนครับ คลิปก่อนพูนครับ อยู่ปลายยางทางพูนครับ ไกลเติบอยู่ครับ มื้อนี้สิใส่จากนี่แหละครับ ไปหาหมายเก่าครับพี่น้อง จักฮอดหรือบ่ฮอดแล้วครับ กับเบ็ดเก่า 10 คันครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อฮวกคือเก่าแล้วครับ ไปครับ ลงมือใส่กันครับ หมายทางนี้น้ำก็ตื้นแฮงครับ เบิ่งติล่ะครับ น้ำเพียงหัวเข่าครับพี่น้อง ผมก็ลงมาใส่เลยล่ะครับ พู้นครับ ใส่ไปข้างนี่แหละครับพี่น้อง ก็สิอ้อมไปทางพู้นนี่ครับ ไปฝั่งทางพู้นครับ พู้นละครับ อยู่หมายเก่าก็พู้นอยู่หม่องป่ายางพู้นละครับ ไปครับ ผมก็ใส่แล้วแหละครับ เวลาก็ประมาณเกือบๆ ทุ่มหนึ่งแล้วครับ บ่ได้ยามอีกคือเก่าแล้วครับ เมือเลยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ย่างกลับมาครับพี่น้อง มันมีอาการครับ พู้นครับ โอ้ ใสงามอยู่ครับพี่น้อง เป็นปลาค่อครับ ค่อใสงามอยู่ครับ นี่ครับ ไปเก็บก่อนครับ มันมีโตมีแต้มอีกก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกอยู่ครับ สวัสดีครับ มาเก็บเบ็ดยามเช้ากันครับ มาลุ้นนำกันครับ ว่าคลิปนี้สิมีความหมานบ่ครับพี่น้อง ป๋าครับ พู้นละครับ หลังแรกก็อยู่พู้นละครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่ไกลเติบอยู่ครับ พู้นครับ อ้อมไปพู้นเลยครับ ก็เกือบอยู่ครับ เกือบสิฮอดหม่องเก่าครับ หม่องคลิปก่อนครับพี่น้อง ป๋าครับ หลังแรกเห็นมีอาการอยู่ครับ พู้นครับ เห็นดึงอยู่ครับ จักใส่ใดครับ ลุ้นนำกันครับ นี่แหละครับ หลังแรกครับ นี่ครับ ประเดิมหลังแรกเลยครับพี่น้อง โอ้ ใสงามอยู่ครับ ใสงามอยู่ ใสงามอยู่ นี่ครับ ใสงามอยู่ครับ ประเดิมหลังแรกเลยครับพี่น้อง แต่ว่าหลังถัดไปครับ เห็นคันยังคือเก่าอยู่ครับ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ นี่ครับ ผ่านมาแปดหลังเลยครับ กำลังเห็นมีอาการอยู่ครับพี่น้องครับ ฮึ ปลาหยังนี่ ปลานิล โอ้ย ปลานิลครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ปลานิลกินเหยื่อฮวกครับ ไป เก็บครับ จั่งไปลุ้นกันต่อครับ นี่ครับ ผ่านมาอีกหลายคันนะครับ กำลังเห็นมีอาการอีกครับ ส่วนมากมีแต่หลุดครับพี่น้อง เอ็นจนมุ่นเบิดครับ โอ้ ใสงามอยู่ครับ ใสงามอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ มันหมานครับ มันหมานครับ อู้ย หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ คันโกงเลยครับ หลังนี้ครับ เบิ่งติล่ะพี่น้องครับ จักสิอยู่ให้บ่ครับนี่ อยู่บ่ อยู่บ่ บูอยู่อยู่ครับ ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง เก็บครับ เก็บครับ หลังต่อไปครับ พูนครับ คือเก่าอยู่ครับ ไม่มีอาการเลยครับพี่น้อง พูนครับ ขามไปทางพูนนี่ครับ นี่ครับ หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ พูนครับ ใส่งามอยู่ครับ หลังนี้ครับ ดึงได้แหละครับพี่น้อง ใส่งามอยู่ ใส่งามอยู่
Groter.
พูนครับ น้องเพิ่นว่าติดเลี้ยงหลังครับ ใส่ได้ครับ ไปครับ ใส่งามบ่ตัวนี้ ติดเลี้ยงสองครับพี่น้อง ใส่ปนครับ หลุดเด้อ หลุดเด้อ อ่ะ อ่ะ พูดนะ ไปพูด ครับ เลี้ยงสองครับพี่น้อง มันหมานครับ มันหมานครับ นี่ครับ หลังนี้คันโกงอีกเลยครับ เบิ่งแต่ละครับพี่น้อง แต่ว่าคันเปียกอยู่ครับ มาลุ้นกันครับ ใส่ได้ครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่ใหญ่เลยครับ หลังนี้ครับ เต็มมือเลยครับพี่น้องครับ มันหมานครับ มันหมานครับ พูนครับ คันทางหน้ามีอาการอีกแล้วครับ เห็นดึงคันโกงอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใส่งามอยู่ครับ เต็มมือเลยครับพี่น้องครับ ไม้นี่เหยื่อก็ยังดียังเป็นอยู่เกือบสุดหลังอยู่ครับพี่น้อง บ่ค่อยมีปลาครับทางนี้ครับ เหยื่อก็บ่เบิดอยู่ครับ ยังเป็นยังแล่นดีอยู่ครับ โอ้ย ปลาบ่หลายคือจั่งฝั่งทางพู้นนะครับพี่น้อง ช่วงคลิปก่อนครับ ปลาครับ ก็ยังอยู่หลายคันอยู่ครับ โอ้ พู้นครับ น้องมันว่าทางหน้ามีอาการครับ ปลาเก็บมาเลยแม่ ใส่ได้บ่ครับ พู้นครับ โอ้ งามอยู่ งามอยู่ครับ ใส่งามอยู่ นี่ครับ มันหมานครับ มันหมานครับ พู้นครับ น้องมันว่าถืกปลาอีหยังดอกครับ ปากแหลมๆ ครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งมีอาการอยู่ครับ ก็ผ่านไปสองหลัง สามหลัง พู้นหลังที่สี่ทางพู้นครับ มันดึงคันอยู่ครับ ลุ้นหลังนี้ก่อนครับ เป็นปลาหยังครับ อุ้ย ดึงคันจมเลยครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ ใส่ได้ ดึงแฮงแท้ นี่ คือสิงามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ใส่งามอยู่ครับ ใส่งามอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ งามอยู่ครับ มาครับ ไปลุ้นกันครับ นี่แหละครับ หลังนี่แหละครับพี่น้อง มันดึงคันดีละครับ เราใส่บ่ค่อยใหญ่ดอกครับ ใส่ป่นครับ คือดึงแฮงแท้น้อ เบิ่งติละครับ ใส่ป่นครับ สองคันทางหน้าก็คือเก่าครับ แต่ว่าหลังถัดไปครับพี่น้อง คือจังคันโกงๆครับ จักแม่นหรือบ่แม่นเนาะครับ ไปครับ เก็บหลังนี้ก่อนครับ จังสิไปเบิ่งครับ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ หลังนี้แหละครับ คือจังปลากินเบ็ดครับ โอ้ แม่นอยู่ครับพี่น้องครับ เห็นแต่ขาวๆครับ โอ้ย ไซส์ใหญ่เลยครับ แต่ว่าบักหอยเชอรี่เต็มเลยพี่น้อง อุ้ย นี่ครับ มันหมานครับ มันหมานครับ ไซส์ใหญ่เลยครับ หลังนี้เห็นดึงอีกอยู่ครับ ใส่ได้บ่ครับพี่น้อง อู้ ดึงคันจนจมเลยครับ อ้าว <laughs> บ่แม่นปลาค่อครับ นี่ครับ ปลาหยังครับพี่น้อง จังซี่ครับ ปลาครับ เก็บก่อนครับ แต่ว่าหลังพู้นครับ คือจังคันโกงครับพี่น้อง แม่นบ่ บ่แม่นครับ โอ้ย ผมก็ดีใจเบิดครับ ว่าแต่ปลาถืกเบ็ดครับพี่น้อง ปลาครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับ หลังนี้มีอาการนี่แหละครับ เบิ่งติล่ะพี่น้องครับ น้ำจนขุ่นเลยครับ อู้ ปลาหยังเบิ่งหั่น อู้ ปลาดุกครับ ปลาดุก อู้ มาจังใดเนาะ ปลาดุกครับนี่ อุ้ย หลุด หลุดเสยครับพี่น้อง ปลาดุกครับ โอ้ย เสียดายแฮงครับ <laughs> เสียดาย เสียดายครับ ไปเลยครับ โอ้ ปลาดุกเอ้ย ปลาดุก สิหมานให้ก็บ่หมานครับ นี่ครับ คันทางหน้าครับ เห็นดึงคันอยู่ครับพี่น้อง ใส่ได้ครับ ใส่งามอยู่ครับ ใส่งามอยู่ครับ งามอยู่ งามอยู่ นี่ครับ มันหมานครับ มันหมานครับ ตัวนี้ใส่ยังงามเลยครับพี่น้อง ไปครับ ลุ้นกันต่อครับ ผมก็เก็บแล้วเรียบร้อยแล้วครับ หมายอยู่ทางนี้บ่มีปลาเลยครับพี่น้อง แต่ว่าเห็นร่องรอยอยู่ครับ ร่องรอยคนคือจั่งคนมายามก่อนครับ เอ็นจนมุ่นเบิดครับพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นปลาครับ สามสี่หลังครับทางนี้ครับ เห็นแต่ฮอยคนลง อันนี้น้ำยังขุ่นเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับ สรุปผลงานกันครับ มื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดแล้วครับพี่น้อง บ่คือจั่งคลิปก่อนครับ นี่ครับปลาครับ จักได้หลายส่ำใดครับ เดี๋ยวไปฮอดบ้านก่อนครับพี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบครับ ว่าได้จักโตครับ ไปครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ จั่งใดก็ฝากพี่ป้าน้าอาซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ นี่ครับผลงานครับ ได้ปลาทั้งเบิด 13 ตัวครับ ตัวน้อยๆ นี่บ่ได้นับนะครับ ได้บ่หลายเลยครับมื้อนี้ครับ แต่ว่ามีแต่ไซส์งามๆ ครับ